สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนสิงหาคมดังนี้ สิบสอง สิงหาอาศิรวาท ประชาราษฎร์สดุดีพระแม่ไทย สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พสกนิกรชาวพิจิตรน้อมใจจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เริ่มที่เช้าตรู่ นายสิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยข้าราชการทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวพิจิตร ทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ ณ พระอุโบสถหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพระอารามหลวง จากนั้นประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตร ต่อด้วยกิจกรรมจิตอาสาวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รักเอ่ยรักลูก ณ วัดรังนก อำเภอสามงาม และพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ที่หอประชุมจังหวัดพิจิตร ด้านวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร จัดมหกรรมลิเกสืบศิลป์ถิ่นไทย เทิดไท้องค์ราชินีพันปีหลวง ร่วมกับสมาคมลิเกประเทศไทย และสมาคมลิเกจังหวัดพิจิตร นำศิลปินลิเกชื่อดังกว่าร้อยชีวิต ร่ายกลอนรำถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติ ณ สนามโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร และเปิดโครงการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์รวมใจพัก รักวัฒนธรรมไทยสู่วิถีใหม่เฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สี่ สิงหาคม นายแพทย์ไพจิตรวราชิต ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี สำนักขุนเนน อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร เน้นย้ำความเป็นเลิศด้านการบริหาร บริการ วิชาการ และบุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรม สตรีพิจิตรรวมใจสืบสานผ้าไทยพิจิตร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายกเหล่ากาชาดกำชับ การอย่าตกป้องกันโควิด สิบเก้า ประมงจังหวัดพิจิตร ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ห้าแสน ตัว ลงแหล่งน้ำธรรมชาติบึงเท่า อำเภอสามงาม เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผู้ว่าพิจิตรประเมินสถานการณ์แจ้งทุกหน่วยงานพร้อมรับน้ำท่วม พร้อมลงพื้นที่ร่วมกับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเก้าพิษณุโลก ติดตามการเปิดประตูระบายน้ำที่อาคารบังคับน้ำดงเศรษฐี ผ่านน้ำจากแม่น้ำน่านเข้าสู่แม่น้ำพิจิตรแก้ปัญหาภัยแล้ง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีปลื้ม ชุมชนพร้อมใจเทศบาลเมืองตะพานหินจังหวัดพิจิตร ต้นแบบการพัฒนาชุมชนเมืองอย่างเข้มแข็ง พร้อมกำชับเพิ่มพื้นที่สีเขียว จัดการขยะและออกแบบรองรับสังคมสูงวัยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างพิจิตรเมืองยิ้ม ผู้ว่าพิจิตรฝากชาวตะพานหินร่วมกันสอดส่องผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ เพื่อให้พิจิตรเป็นพื้นที่สีขาวปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ตลอดไป จังหวัดพิจิตรขับเคลื่อนศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดพิจิตรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดเน้นบำบัดรักษาฟื้นฟูให้สามารถดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าและเป็นปกติสุข สิบ สิงหาคมครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีวันกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดพิจิตรมอบรางวัลเชิดชูกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลังงานจังหวัดพิจิตรส่งมอบระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพทางการเกษตร วัดท่าหลวงพระอารามหลวงและบึงสีไฟพิจิตรมุ่งพัฒนาสู่อารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัยและให้คนพิการเข้าถึงอย่างเท่าเทียม ธกส.พิจิตรเดินหน้าพัฒนาช่องทางการตลาดข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วยเหลือเกษตรกรในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตและเชื่อมโยงการตลาดแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำกาชาดห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรมอบรถเข็นวีลแชร์พร้อมอุปกรณ์อื่นๆช่วยเหลือผู้พิการยากไร้ในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ผู้ว่าพิจิตรเร่งรัดผู้รับเหมาขนย้ายดินที่บึงสีไฟให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนพร้อมทำความสะอาดถนนลดปริมาณฝุ่นและอุบัติเหตุ ด้านสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรผนึกพลังชมรมสตรองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างศาลากลางน้ำและการขุดลอกบึงสีไฟเพื่อเร่งรัดการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดให้สวยงามและสมบูรณ์โดยเร็ว และถึงแม้ว่าปีนี้จังหวัดพิจิตรจะไม่มีงานแข่งเรือแต่เราเก็บตกเสียงพากย์โดยนักพากย์ตัวจิ๋วจากอำเภอสามงามฟังแล้วคิดถึงบรรยากาศงานแข่งเรือขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ระยะทางผ่านมา สองร้อยห้าสิบ เมตร ดูที่ว่าสปอนเซอร์ขวัญพระแก้วจะหนีรอดตลอดปลอดภัยหรือไม่ใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกันดูไม่ออกบอกไม่ถูกขวัญพระแก้วเริ่มตอกแตกตอกแตกผายแรงแสงหนีขึ้นมาผันแสงไม่ยอมแล้วจ้า เอาละครับห้าสิบเมตรสุดท้ายอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดขนาดคุมยากำเนิดมันยังเกิดไม่ได้ดูที่ว่าขวัญพระแก้วผายแรงแสงหนีพระแก้วผันแสงพระแก้วผันแสงพระแก้วผันแสงแล้วก็พุ่งพรวดเข้าเส้นชัย
และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม